สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติวันนี้ขอเสนอตอนน้ำพระราชหฤทัยจากหัตถศิลป์พื้นบ้านสู่งานศิลป์แผ่นดิน
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งในฐานะพระบรมราชินีนาถของคนไทยและในฐานะคู่พระราชฤทัยแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงตระหนักถึงปัญหาความยากจนและความเดือดร้อนของประสบกนิกรในชนบทที่ห่างไกลและเมื่อทอดพระเนตรชาวบ้านที่มารับเสด็จนุ่งสิ้นไหมมัดหมี่สวยงามจึงมีพระราชดำริว่าการทอผ้าจะเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้แก่ชาวบ้านเพื่อให้ได้ใช้เวลายามว่างจากฤดูการทำนาและการเพาะปลูกทำงานหัตถกรรมพื้นบ้านซึ่งเป็นมรดกของปู่ย่าตายายที่สืบทอดกันมาแต่โบราณทั้งการทอผ้าจักสานงานปั้นแกะสลักและงานประดิษฐ์ด้วยทรงตระหนักว่า หัตถกรรมพื้นบ้านในแต่ละท้องถิ่นมีความงดงามและมีคุณค่าสามารถสร้างรายได้เสริมมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นและไม่ต้องละทิ้งถิ่นฐานเพื่อไปทำงานรับจ้างในเมืองจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบเก้า พร้อมกันนี้ยังทรงรับซื้อผ้าจากทุกท้องถิ่นและพระราชทานคำแนะนำในการพัฒนาทรงติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องทรงเป็นผู้นำในการใช้ผ้าไทยก่อให้เกิดกระแสนิยมอย่างกว้างขวางทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงฝึกศิลปาชีพสวนจิตรลดาปัจจุบันเป็นสถาบันสิริกิติ์ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการฝึกอบรมราษฎรที่ส่งรับมาจากครอบครัวชาวนาชาวไร่ผู้ยากจนพร้อมพระราชทานโอกาสให้มาฝึกอบรมงานศิลปาชีพแขนงต่างๆโดยทรงเลือกบุตรหลานชาวไร่ชาวนาจากครอบครัวที่มีฐานะยากจนจริงๆและมีลูกหลายคนฝึกอบรมศิลปาชีพพร้อมส่งจัดหาครูและชาวบ้านที่มีฝีมือมาถ่ายทอดให้ประชาชนรุ่นหลังได้ฝึกฝนงานศิลป์จากผู้ที่ไม่มีพื้นฐานงานศิลปะเริ่มต้นจากศูนย์ใช้ความวิริยะอุตสาหะจนสามารถพัฒนาทักษะกลายเป็นช่างสถาบันสิริกิติ์ล้วนเกิดจากพระวิสัยทัศน์และการเอาพระราชฤทัยใส่ในการสร้างคนของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่สำคัญสถาบันสิริกิติ์ยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาช่างฝีมือจากงานศิลปะขั้นพื้นฐานเป็นงานศิลปะชั้นสูงโดยได้ประยุกต์และพัฒนางานศิลปาชีพในแผนกต่างๆซึ่งทำให้เกิดผลงานชิ้นสำคัญที่ต้องอาศัยความงดงามของศิลปะแต่ละแผนกเข้าด้วยกันตลอดจนการอนุรักษ์และส่งเสริมงานศิลปะหัตถกรรมงานช่างศิลป์โบราณที่เกือบจะสูญหายให้กลับมาอีกครั้งเช่นงานถมเงินถมทองงานคร่ำเงินคร่ำทองเครื่องเงินเครื่องทองงานจักสานย่านลิเภางานแกะสลักไม้งานตกแต่งปีกแมลงทับที่ตายตามธรรมชาตินำมาตกแต่งทำเป็นเครื่องประดับประเภทต่างๆเกิดเป็นงานประติมากรรมอันงดงามน่าอัศจรรย์นับเป็นงานประณีตศิลป์ชิ้นสำคัญแห่งยุคสมัย งานปักผ้าผลงานปักซอยแบบไทยเรียงร้อยเส้นไหมน้อยงามวิจิตร งานทอผ้าแบบโบราณในการสร้างสีสันและลวดลายบนผืนผ้าอันเป็นมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย
ข้าพเจ้าได้จัดนิทรรศการศิลป์แผ่นดินครั้งที่ห้าขึ้นที่พระที่นั่งอนันตสมาคม ในโอกาสที่ฉลอง ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี และเจริญพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา ข้าพเจ้าเองไปดูเป็นครั้งแรก ตกตะลึง คือไม่เคยคิด ไม่เคยคิดว่า เด็กศิลปาชีพของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าเลือกมาเอง เลือกมาเนี่ยจาก หมู่บ้านที่ จากครอบครัวที่ยากจนที่สุด คือว่าเห็นเขามีลูกแยะแล้วก็ยากจน ก็อยากที่จะแบ่งเบาภาระ ตอนนั้นก็ยัง คิดไม่ได้ถึงเดี๋ยวนี้ ก็แค่ว่าให้เขามาทอผ้า ผู้ชายก็หัดมาแกะสลัก หัดมาเขียนรูปอะไรต่างๆเยอะ แล้วก็ให้เงินประจำวันเขา ให้เงินเขาตลอดไป ปรากฏว่าเขาพออกพอใจ และเขามุมานะที่จะทำประโยชน์ให้กับบ้านเมือง ข้าพเจ้าเองไม่คิดเลยว่า คนไทยของเราเนี่ย ซึ่งจบป สี่ บางคนก็จบไม่ถึงป สี่ จะออกมาเป็นศิลปิน ระดับโลกได้ เพราะชาวโลกมาดูแล้ว อ้าปากค้างจะ ระดับโลกเลยโอ้โห
เหนือสิ่งอื่นใด พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน คือพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมผลงานของช่างสถาบันสิริกิติ์เป็นที่ประจักษ์ชัดว่า งานช่างศิลป์โบราณได้บ่งบอกเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ความสามารถในการสร้างงานศิลป์ชั้นสูงที่เพิ่มพูนของช่างสถาบันสิริกิติ์ ความชื่นชมของชาวโลกที่มีต่องานศิลป์อันน่าภาคภูมิ ล้วนเกิดจากพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล และพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงสืบสานศิลปะไทย ประดับไว้เป็นสมบัติของแผ่นดินไทยสืบไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานสีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักรทรงเปิดงานสีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดสืบสานรักษาต่อยอดเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีพระราชดำริและพระราชทานโครงการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานของหน่วยงานต่างๆอาทิกระทรวงศึกษาธิการจัดทำโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นิทรรศการพระมหากรุณาธิคุณแผ่ผืนป่าสู่พฤกษานานาพันธุ์โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ต้นไม้ทรงปลูกโดยกรมป่าไม้ดอกไม้นามพระราชทานโดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสีสันสารพันขิงข่าโดยองค์การสวนพฤกษศาสตร์สีสันพันไม้ในป่าชายเลนโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งพญาแร้งคืนถิ่นโดยองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ พระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อช้างไทยนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พระมหากรุณาธิคุณเพื่อประสบนิกรของพระราชาโดยกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ภูฟ้าพระเมตตาจากฟ้าเพื่อปวงประชาสร้างคนอยู่ร่วมป่าสร้างป่ายังชีพคนโดยกรมชลประทาน ชุมชนบนพื้นที่สูงอยู่ดีมีสุขโดยสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน โครงการฟื้นฟูทรัพยากรพันธุ์ปลาและสัตว์น้ำจืดของไทยปลาไทยในกาบเหเรือบทเหชมปลาโดยกรมประมง สรรพพันธ์ธัญญาหลากคุณค่าพันธุ์ข้าวไทยนำเสนอพันธุ์ข้าวสิบพันธุ์ใหม่โดยกรมการข้าว โครงการอนุรักษ์กล้วยไม้รองเท้านารีอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดกระบี่โดยกรมวิชาการเกษตร นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสาธิตผลงานจากสารหัตถกรรมการฝึกอาชีพที่น่าสนใจได้แก่การแปรรูปเนื้อปลาไทยผ่านเมนูช่อม่วงปลากรายการแปรรูปเนื้อไก่ฟ้าเป็นเมนูแฮมเบอร์เกอร์การสาธิตการสาวไหมของกรมหม่อนไหม จากนั้นทรงไถ่ชีวิตโคกระบือสี่ตัวเพื่อนำไปเป็นพ่อแม่พันธุ์และจะนำลูกที่ได้ไปส่งเสริมอาชีพให้แก่เกษตรกรต่อไป นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการเผยแพร่พระราชกรณียกิจผ่านสีสันพันไม้งดงามการประกวดพันไม้หาชมยากการประกวดปลากัด มีตัวอย่างความสำเร็จของโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ร่วมชมความสวยงามของทุ่งดอกกล้วยไม้หลากสีโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ภายในงานมีการจำหน่ายสินค้าท้องถิ่นผลิตภัณฑ์แปรรูปของโครงการหลวงสินค้าจากโครงการส่วนพระองค์ร้านหนึ่งศูนย์เก้าสินค้าเกษตรและพันไม้ในราคาย่อมเยา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเพลิงศพคุณหญิงกุลทรัพย์เกตแม่นกิจ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพคุณหญิงกุลทรัพย์เกตแม่นกิจณเมรุวัดโสมนัสวิหารเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย คุณหญิงกุลทรัพย์เกตแม่นกิจเกิดเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นบุตรีของนายจรูญและนางชุนชื่นรุ่งโรจน์สำเร็จการศึกษาอักษรศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจากนั้นเข้ารับราชการที่กองวรรณคดีและประวัติศาสตร์เจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการตามลำดับจนเกษียณอายุราชการในตำแหน่งอธิบดีกรมศิลปากร คุณหญิงกุลทรัพย์เป็นนักวิชาการและผู้บริหารที่ได้เริ่มโครงการสำคัญระดับชาติคือโครงการสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทั้งได้รับการยกย่องให้เป็นปูชนียบุคคลด้านภาษาไทยและเป็นผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาของชาติ คุณหญิงกุลทรัพย์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นราชบัณฑิตสำนักศิลปกรรมประเภทวิชาวรรณศิลป์สาขาวิชาวรรณกรรมร้อยกรองและเป็นผู้สร้างผลงานด้านกวีนิพนธ์โดยเฉพาะบทเฉลิมพระเกียรติอาศิรวาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตลอดจนพระบรมวงศ์ทุกพระองค์จึงได้รับการเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตติยจุลจอมเกล้ามหาปรมาภรณ์ช้างเผือกมหาวชิระมงกุฎและได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ The Order of Precious Crown ชั้น Butterfly จากประเทศญี่ปุ่น คุณหญิงกุลทรัพย์มีความสามารถในการแต่งฉันทลักษณ์ทุกประเภทและรักษาขนบในการประพันธ์อย่างเคร่งครัดเพื่อสืบทอดรักษามรดกวัฒนธรรมทางวรรณศิลป์ของชาติผลงานทุกชิ้นไม่เพียงแสดงคุณค่าทางวรรณศิลป์แต่ยังปลูกฝังจิตสำนึกให้ตระหนักถึงคุณค่าของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนายไพโรจน์เกตแม่นกิจไม่มีบุตรธิดาคุณหญิงกุลทรัพย์เกตแม่นกิจถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุได้ เก้าสิบสามปี องคมนตรีร่วมเสวนาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ที่งานโครงการหลวง ห้าสิบห้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง ร่วมเสวนาเรื่องตามรอยพระราชปณิธานสืบสานงานหัตถกรรมชนเผ่าจากเส้นใยธรรมชาติสู่การประยุกต์ใช้ร่วมสมัยเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ร่วมเสวนาจากมูลนิธิโครงการหลวงได้ร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราวจากพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูงห่างไกลยาเสพติดพร้อมกับพัฒนาสิ่งแวดล้อมนำมาสู่พระราชปณิธานในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่า ทรงสนพระราชหฤทัยในงานหัตถกรรมและการใช้ประโยชน์จากพืชเช่นลินินหรือกัญชง มีพระราชกระแสรับสั่งว่าเมื่อพิจารณาข้อดีและตัดสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ออกไปก็จะสามารถส่งเสริมให้เป็นพืชเศรษฐกิจที่ให้เส้นใยที่มีคุณภาพและสมควรศึกษาและให้เกษตรกรชาวเขาปลูกกัญชงเพื่อใช้เส้นใยผลิตเครื่องนุ่งห่มและจำหน่ายเป็นรายได้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นต้นมาโครงการหลวงได้ส่งเสริมงานหัตถกรรมแก่กลุ่มสตรีชนเผ่าทำให้กลุ่มสตรีชนเผ่าเห็นความสำคัญของงานหัตถกรรมร่วมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประจำเผ่าและสร้างรายได้เสริมแก่ครัวเรือน งานหัตถกรรมชนเผ่าในพื้นที่โครงการหลวงจึงดำเนินมาอย่างต่อเนื่องในปัจจุบัน การเสวนาครั้งนี้มีเยาวชนจากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงพระบาทห้วยต้มอำเภอลี้จังหวัดลำพูนที่ได้ทุนไปเรียนด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ประเทศจีนร่วมพูดคุยแนวคิดการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ชุมชนให้มีความหลากหลายในภาพลักษณ์ผลิตภัณฑ์ใหม่แต่ไม่ทิ้งตัวตนชนเผ่า พร้อมทั้งมีเยาวชนชาวดาราอ้างจากหมู่บ้านนอนแลสถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับคัดเลือกเป็นครูช่างสร้างสรรค์ลวดลายบนผ้าทอร่วมกับนักออกแบบชาวญี่ปุ่น จากน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสตรีชนเผ่าบนพื้นที่สูงจึงมีอาชีพที่ช่วยเสริมสร้างรายได้แก่ครอบครัว
พระราชชนนีพันปีหลวง
และเป็นส่วนสำคัญในการสืบสานวัฒนธรรมอันเป็นอัตลักษณ์ของตน
นะครับพระองค์ท่าน นะครับได้รับเหมือนที่เราเคยได้ยินคำบ่อยๆ
และยังก้าวสู่ความเป็นสากล
ก็คือ ปีหลวง
ผลิตภัณฑ์ชนเผ่าได้ก้าวสู่ความร่วมสมัยนำความยั่งยืนมาสู่ชุมชนบนพื้นที่สูง
เพราะนั้นพระองค์ท่าน ทรงงานในด้านนี้มา เคียงคู่กับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าโดยเฉพาะเรื่องเส้นใหญ่ พระองค์ท่านเสด็จ
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ